ซีรีส์ของเราที่โด่งดังข้ามประเทศกันไปแล้วเจ๊
Princess Hours Thailand
ถูกต้องเลยฮะที่ทาง True4U ช่อง 24 นะฮะ แล้วก็ True Vision Original Pictures นะฮะ จัดงานรักวุ่นวุ่นจุ้นส่งท้ายนะครับ เอ๊ะทำไมงานนี้ถึงไม่ชวนผมไปทำพิธีกรนะครับ เพื่อขอบ
ก็ต้องพิจารณาตัวเองเนาะ
ต้องพิจารณาแล้ว2งานแล้วนะฮะ เพื่อขอบคุณแฟนคลับอีกทั้งฉลองยอดวิวทั้งไทยและก็จีนเนี่ยทะยานสู่ 500 ล้านวิวแล้วนะคุณผู้ชม สุดยอดด้วยการชวนผู้โชคดี 30 คนนะครับ มาร่วมทำกิจกรรมสุด Exclusive กับเหล่านักแสดงนำนะครับ อย่างองค์ชายอินนะฮะคือเต๋าเศรษฐพงศ์องค์หญิงคณิ้งก็คือแพตตี้
ครับ
แล้วก็องค์ชายนักคุณฟานปาเนียสและก็คุณหญิงกฤษณาก็คือคลาวเดียด้วยนะครับต้องบอกว่าบรรยากาศภายในงานเนี่ยเต็มไปด้วยรอยยิ้มและก็ความสนุกสนานนะครับ
ฟานปาเนียส ครับ
หนุ่มเต๋าเนี่ยเขาได้โชว์เสียงเพลงเพราะๆด้วยเนี่ยนี่คุณคลาวเดียคุณคลาวเดีย
นี่คาเดียนี่คุณคาเดียนี่เต๋า
เต๋าโชว์แล้วแต่เต๋าเขาร้องเพลงเพราะอยู่แล้วด้วย
เต๋านะ
โชว์เพลงมีคำอื่นไหมให้แฟนๆได้ฟังกันนะครับ จากนั้นเนี่ยเหล่านักแสดงนำก็ได้มีการพูดคุย แล้วก็ร่วมเล่นเกมแจกของรางวัลให้กับแฟนๆอย่างจุใจนะครับเนี่ยมีเล่นเกมนี่มีได้ขี่หลังองค์ชายด้วย ดูเดี๋ยว
โถ
มีความสุข happy กันไปนะฮะแล้วก็มีการถ่ายรูปเซลฟี่แบบใกล้ชิดนะฮะ
ก็เป็นกันไป
ก่อนไปชมซีรีส์ Princess Hours รักวุ่นๆเจ้าหญิงจอมจุ้นตอนจบพร้อมกันด้วย
ครับ
ได้ดูพร้อมกับนักแสดงเจ๋งมาก ๆ นะครับเรียกอาทำเอาแฟน
เนาะ
ๆ เนี่ย ฟินกันไปเลยที่มาร่วมกิจกรรมนะครับ โดยงานนี้เนี่ยยังได้รับเกียรติจากคุณอัญจนานะครับ สิงหเสนี รองผู้อำนวยการฝ่ายรายการบริษัท True Vision Group จำกัด และก็คุณพฤษณีปราโมทณอยุธยานะครับ รองผู้อำนวยการฝ่ายสื่อสารการตลาดบริษัท True4U Station จำกัดมหาชน มาร่วมชมซีรีส์ Princess Hours รักวุ่นๆเจ้าหญิงจอมจุ้นนะครับ กับเหล่านักแสดงและก็แฟนคลับด้วย ซึ่งหนุ่มเต๋าแพตตี้และก็ฟานเนี่ยก็เลยถือโอกาสนะครับออกมาเผยถึงความรู้สึกกับกระแสตอบรับที่ดีเกินคาดแบบนี้นะครับว่ารู้สึกหายเหนื่อยขนาดไหนไปฟังเสียงพวกเขากันดูครับ
กระแสตอบรับนะครับก็เป็นออกมาดีมากเกินคาดจริงๆครับก็ทั้งในประเทศจีนแล้วก็ในประเทศไทยของเรานะครับก็ดีใจที่ทุกคนได้แบบเปิดใจมาดูรีเมคของซีรีส์เกาหลีนะครับพอเห็นกระแสตอบรับดีๆก็รู้สึกแบบอุ่นใจขึ้นมาหายเหนื่อยเลย
ค่ะ
ก็ละครจบแล้วนะครับก็สามารถดูย้อนหลังได้นะ
อืม <laughs> ดูวนไปได้ค่ะ <chuckles>
<laughs> ก็ ดูวนได้ครับผมมีหลากหลายแอปพลิเคชันมากเลยนะครับผมก็โดยเฉพาะของ True นะฮะก็โหลดมาแล้วก็เข้าไปดูกันได้นะครับแล้วก็เดี๋ยวพวกเราเนี่ยจะมีไปทัวร์ด้วยนะครับผมที่แรกที่มาเลเซียครับ
อา ค่ะ
เนี่ยเสาร์อาทิตย์นี้ก็ไปแล้วครับผมก็วันที่8ที่9กรกฎาคมนี้ครับก็เดี๋ยวไปเจอกับแฟนๆที่มาเลเซียครับ
ขอบคุณมากขอบคุณมากจริงๆเพราะว่าพวกเราทำงานกันอย่างเต็มที่ทั้งทีมงานผู้กำกับทุกๆคนแบบว่าทุ่มสุดตัวจริงๆแล้วเราแบบกว่าจะถ่ายเสร็จก็ประมาณ6เดือนใช้เวลานานเหมือนกันอะไรเงี้ยค่ะแล้วสิ่งที่เป็นผลตอบรับออกมาเชื่อว่าแบบทีมงานทุกคนและนักแสดงทุกคนก็ปลื้มแล้วก็หายเหนื่อยเลยค่ะ
อืม ใช่